อันนี้พาน้องหนมตาลมาหาหมอที่คลินิกที่สองในสงขลานะคะ เพื่อหาสาเหตุ ก็จะมีการเอ็กซเรย์ตรวจพวกพยาธิอะค่ะ ว่าน้องก็เป็นอะไรสรุปแล้วก็คือน้องต้องฝังเข็มค่ะ เพราะว่าเป็นแขนขาอ่อนแรง ฝังเข็มเนี่ยครั้งละสี่ร้อย หมอให้ฝัง วันเว้นวันคือ เห็นค่าใช้จ่ายแล้วก็ตกใจ แต่ก็ต้องสู้ค่ะ ใจสู้เพราะว่าอยากให้เขาหายจริงๆ อันนี้ฝังเข็มครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันที่ยี่สิบเอ็ด คือฝังแล้วรู้สึกว่า ดีขึ้นค่ะ ก็คือเมื่อก่อนปากเนี่ยไม่ค่อยจะอ้า อ้าปากยากมาก ให้กินอะไรก็กินลำบาก คือเราจะดูพัฒนาการเขาเขาเรื่อยๆ แล้วเราก็จะใช้วิธี นวดฝ่าเท้า ตามที่เราดูใน YouTube มานะคะ